เครื่องบินรบ เอฟ สอง เอ Buffalo ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างแรกของเครื่องบินขับไล่แบบปีกเดี่ยวที่พยายามเชื่อมช่องว่างระหว่างยุคของเครื่องบินสองปีกกับยุคของเครื่องบินรบความเร็วสูงสมัยใหม่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และในเรื่องราวเชิงลึกนี้โดย Tiger Base เราจะพาไปค้นพบว่าเครื่องบินขนาดเล็กแต่ทรงอิทธิพลลำนี้ได้สร้างชื่อเสียงในประวัติศาสตร์การบินได้อย่างไร การออกแบบของมันซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นสัญลักษณ์ของยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วเมื่อกองทัพอากาศทั่วโลกต่างเร่งพัฒนาเครื่องบินให้ทันสมัยด้วยโครงสร้างโลหะทั้งลำ ระบบล้อพับเก็บได้ และห้องนักบินแบบปิดสนิทบริษัท Brewster Aeronautical Corporation ซึ่งเป็นบริษัทเล็กแต่มีความทะเยอทะยานสามารถสร้างเครื่องบินรบที่ในช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นหนึ่งในแบบที่ล้ำหน้าที่สุดในคลังแสงของสหรัฐอเมริกา รูปลักษณ์ที่เพรียวลมการออกแบบที่กระทัดรัดและโครงสร้างที่ทันสมัยของบัฟฟาโลเป็นเสมือนภาพสะท้อนของอนาคตแห่งการต่อสู้ทางอากาศ ในช่วงแรก เอฟ สอง เอ ได้รับการยกย่องว่าเป็นความสำเร็จของบรูสเตอร์เพราะมันเป็นเครื่องบินขับไล่แบบปีกเดี่ยวลำแรกที่เข้าประจำการกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ต่างจากกรุนแมน เอฟ สี่ เอฟ Wildcat ที่โด่งดังในภายหลังบัฟฟาโลมีขนาดเล็กกว่าเบากว่าและในช่วงแรกยังมีความเร็วสูงกว่า กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้สั่งผลิตในชื่อ เอฟ สอง เอ หนึ่ง และเริ่มผลิตด้วยความคาดหวังสูง นักบินเรือต่างตั้งตารอที่จะได้เปลี่ยนจากเครื่องบินสองปีกแบบเก่าไปสู่เครื่องบินรุ่นใหม่ การทดสอบการบินในระยะแรกให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ทั้งในด้านความคล่องตัวและอัตราการไต่ระดับ ในขณะนั้นบัฟฟาโลถูกมองว่าเป็นความหวังของการบินทางทหารรุ่นใหม่ และเป็นคำตอบขององค์การพัฒนาเครื่องบินรบในต่างประเทศ เช่นเฮอริเคนของอังกฤษและ เอ ห้า เอ็ม ของญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามเมื่อมีการเพิ่มเกราะป้องกันและอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อให้เหมาะกับการรบ น้ำหนักของบัฟฟาโลก็เพิ่มขึ้นอย่างมากจนสูญเสียความคล่องตัวและความเร็ว รุ่นหลังๆ โดยเฉพาะ เอฟ สอง เอ สาม ต้องแบกรับน้ำหนักจากถังเชื้อเพลิงกันกระสุน แผ่นเกราะและอุปกรณ์อื่นๆ ซึ่งทำให้สมรรถนะลดลงอย่างมากสิ่งที่ถูกเพิ่มขึ้นเพื่อปกป้องนักบินกลับกลายเป็นภาระที่ทำให้เครื่องบินด้อยลง แต่เรื่องราวของบัฟฟาโลไม่ได้จบลงแค่การหมดบทบาทในกองทัพสหรัฐอเมริกา เพราะมันได้สร้างชื่อเสียงใหม่ในมือของนักบินต่างชาติที่ใช้งานมันอย่างยอดเยี่ยม หนึ่งในประเทศที่ใช้บัฟฟาโลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดคือฟินแลนด์ กองทัพอากาศฟินแลนด์ได้รับรุ่น บี สองร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นรุ่นส่งออกที่ตัดอุปกรณ์หนักออกไป นักบินฟินแลนด์ใช้เครื่องบินนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมในสงครามกับสหภาพโซเวียตบัฟฟาโลในมือของพวกเขากลายเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูงและมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ จนกลายเป็นตำนานนักบินอย่างอิลมารี จูติเลเนน ซึ่งต่อมากลายเป็นเอซผู้ทำลายข้าศึกได้มากที่สุดในสงคราม ได้เริ่มสร้างชื่อเสียงของเขาในเครื่องบินลำนี้ สำหรับฟินแลนด์บัฟฟาโลไม่ใช่เครื่องบินที่ล้าสมัยแต่คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความชำนาญ ขณะเดียวกันกองทัพอากาศอังกฤษและออสเตรเลียก็ใช้บัฟฟาโลในภารกิจป้องกันมาลายูสิงคโปร์และหมู่เกาะอินโดนีเซียแต่ในสภาพอากาศร้อนชื้นและสนามรบที่เต็มไปด้วยศัตรูที่เหนือกว่า เช่น Mitsubishi เอ หก เอ็ม ศูนย์ และ เค ไอ สี่สิบสาม ออสการ์นักบินต้องเผชิญกับความยากลำบากบัฟฟาโลที่หนักและเก่ากว่าไม่สามารถต่อกรกับข้าศึกได้ แม้จะประสบความพ่ายแพ้แต่เรื่องราวของนักบินที่ต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายก็ยังถูกกล่าวขานในฐานะตัวอย่างของความกล้าหาญ กองทัพอากาศไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานบัฟฟาโลเช่นกันโดยใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศและฝึกนักบินในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การนำบัฟฟาโลมาใช้ในประเทศไทยถือเป็นช่วงสำคัญของประวัติศาสตร์การบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในมุมมองของ Tiger Base การตีความใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ของ RTAF เอฟ สอง เอ Buffalo คือการจินตนาการว่าหากเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาต่อในยุคปัจจุบัน มันจะมีรูปลักษณ์อย่างไร ทางด้านเทคนิค เอฟ สอง เอ Buffalo ถือเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยในยุคนั้น ตัวเครื่องเป็นโลหะทั้งลำมีล้อพับได้ และห้องนักบินปิดมิดชิดขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไร อาร์ หนึ่งแปดสองศูนย์ ไซโคลนสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงติดตั้งปืนกลขนาดนิ้ว สี่ กระบอกซึ่งถือว่าแรงในยุคนั้น แต่เมื่อเทียบกับเครื่องบินที่มีพลังเครื่องยนต์มากกว่า เช่น Wildcat หรือ Hellcat มันก็เริ่มล้าหลังอย่างรวดเร็ว สมรรถนะของ Buffalo มักถูกวิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรมเพราะหลายครั้งความล้มเหลวเกิดจากปัจจัยอื่น เช่นการบำรุงรักษาที่ไม่ดีการฝึกนักบินไม่เพียงพอหรือยุทธวิธีที่ไม่เหมาะสมตัวอย่างของฟินแลนด์พิสูจน์แล้วว่าหากดูแลและใช้อย่างถูกต้องบัฟฟาโลก็สามารถเป็นอาวุธที่ทรงพลังได้ Tiger Base จึงชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จในการรบไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว ปัญหาของ Brewster Aeronautical Corporation ก็มีส่วนสำคัญในชะตากรรมของ Buffalo บริษัทมีปัญหาการบริหารและการผลิตที่ไร้ประสิทธิภาพ ส่งผลให้เครื่องบินจำนวนมากมีคุณภาพไม่สม่ำเสมอ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจึงหันไปพึ่งผู้ผลิตรายอื่นอย่างกรุนแมนจนในที่สุดบรูสเตอร์ก็ล่มสลายหลังสงครามทิ้งไว้เพียงบัฟฟาโลเป็นผลงานที่โดดเด่นที่สุด บัฟฟาโลเป็นตัวอย่างของยุคที่เทคโนโลยีการบินพัฒนาอย่างรวดเร็ว เครื่องบินที่ทันสมัยในปีหนึ่งอาจกลายเป็นล้าหลังในอีกสองปีต่อมาบัฟฟาโลเข้าประจำการในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างยุคเครื่องบินเก่ากับยุคของเครื่องบินรบเต็มรูปแบบของสงครามโลก มันเป็นเหยื่อของความก้าวหน้าที่รวดเร็วและแรงกดดันของสงคราม ในปัจจุบันบัฟฟาโลกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านในพิพิธภัณฑ์การบินทั่วโลก การบูรณะและจำลองใหม่ยังคงรักษาเสน่ห์ของเครื่องบินรุ่นนี้ไว้ ทั้งรูปลักษณ์ที่โค้งมนและเอกลักษณ์เฉพาะตัว Tiger Base ได้ถ่ายทอดเสน่ห์นี้ในมุมมองที่ผสมผสานระหว่างอดีตและปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์การบินมักถกเถียงกันว่าบัฟฟาโลควรถูกจัดอยู่ในหมวดเครื่องบินที่ล้มเหลวหรือไม่ Tiger Base มองว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นเครื่องบินที่เกิดผิดเวลา มันมีข้อจำกัดแต่ก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีที่สุดเท่าที่สภาพแวดล้อมและทรัพยากรจะเอื้ออำนวย นักบินหลายคนชื่นชอบความมั่นคงในการบินและความสามารถในการรับความเสียหายของมัน จึงเหมาะกับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน แม้จะไม่โดดเด่นในอากาศก็ตามพวกเขาเรียกมันว่า Flying Barrel หรือ ถังบิน ด้วยความรักในรูปร่างที่อ้วนกลมของมัน แม้บัฟฟาโลจะไม่โด่งดังแต่ก็มีบทบาทสำคัญในการฝึกนักบินรุ่นแรกของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ที่ต่อมาได้กลายเป็นนักบินแนวหน้าในสมรภูมิต่างๆ ประสบการณ์จากบัฟฟาโลทำให้เกิดการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ดีกว่า เช่น Wildcat และ Hellcat สำหรับประเทศไทยบัฟฟาโลคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาและการเรียนรู้ทางการบิน การที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้เครื่องบินตะวันตกในยุคนั้นเป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานด้านการบิน และในปี สองพันยี่สิบห้า แนวคิด RTAF F สอง A Buffalo เวอร์ชันใหม่คือการรำลึกถึงจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิกนั้นอีกครั้ง Tiger Base มองว่าเรื่องราวของ Buffalo ไม่ได้เป็นเพียงข้อมูลทางเทคนิค แต่คือเรื่องราวของมนุษย์ผู้อยู่เบื้องหลังเครื่องบินลำนี้ วิศวกรนักบินและนักประวัติศาสตร์ล้วนมีส่วนร่วมในการสร้างตำนานบัฟฟาโลเป็นบทเรียนแห่งความกล้าที่จะลองผิดลองถูกและสร้างสิ่งใหม่ ในยุคปัจจุบันการจำลองบัฟฟาโลแบบดิจิทัลในปี สองพันยี่สิบห้า ช่วยให้เราเห็นว่าความคลาสสิกสามารถผสมผสานกับความล้ำสมัยได้อย่างไร เส้นสายของลำตัวรูปร่างโค้งมนและความรู้สึกแห่งอดีตยังคงตราตรึงใจผู้รักการบินเสมอ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินร่วมยุคอื่นๆ บัฟฟาโลคือผลผลิตขององค์การแข่งขันทางอากาศระดับโลกในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่ทุกประเทศต่างเร่งหาความก้าวหน้า แม้มันจะไม่ใช่เครื่องบินที่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็เป็นก้าวสำคัญของวิวัฒนาการ เมื่อเวลาผ่านไปภาพลักษณ์ของบัฟฟาโลก็เปลี่ยนไปจากเครื่องบินที่ถูกมองว่าล้มเหลว กลับกลายเป็นเครื่องบินที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ มันเคยบินทั้งในแถบอาร์กติกและในภูมิอากาศร้อนชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักสะสมและผู้สร้างแบบจำลองต่างชื่นชอบบัฟฟาโลเพราะรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์และสีสันของแต่ละชาติที่ใช้มัน ตั้งแต่สีน้ำเงินเข้มของสหรัฐอเมริกา จนถึงลายพรางของฟินแลนด์และไทย แต่ละแบบสะท้อนเรื่องราวและบริบทของตนเอง Tiger Base ใช้บัฟฟาโลเป็นกรณีศึกษาให้ผู้เรียนรู้ด้านวิศวกรรมอากาศยานและประวัติศาสตร์การทหารเข้าใจถึงความสำคัญขององค์การออกแบบ การวางแผนและการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เรื่องราวของ Brewster Buffalo ยังสอนให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การจัดการและการผลิตในภาวะสงคราม เพราะแม้การออกแบบจะดีเพียงใดแต่หากขาดประสิทธิภาพในการผลิตก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้ เมื่อเรื่องราวของ F สอง A Buffalo เดินทางมาถึงบทสรุป Tiger Base ขอให้ผู้ชมมองเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องบินที่ล้าสมัย แต่เป็นก้าวเล็กๆที่นำไปสู่การพัฒนาอันยิ่งใหญ่ เครื่องบินทุกลำล้วนมีบทบาทในการผลักดันเทคโนโลยีให้ก้าวไปข้างหน้า ท้ายที่สุดบัฟฟาโลคือสัญลักษณ์ของความขัดแย้งระหว่างความก้าวหน้าและข้อจำกัด มันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของมนุษย์ในการแสวงหาความสมบูรณ์แบบ และด้วยการเล่าขานจาก Tiger Base เรื่องราวของมันยังคงบินต่อไปบนท้องฟ้า